เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมซื้อของแล้วครับ ผมว่าจะต่อครับ
ต่ออะไรครับ
ต่อที่จอดจักรยานครับ
ครับ แล้วพี่พีรู้เหรอพี่พีจะเอาความยาวแค่ไหน
สองร้อยครับ
ก็ช่วยก็ดีนะเพราะพี่พีมือเจ็บนิ้ว
ทำไมล่ะ ตัดเลย
รอบนี้เราใช้ตัวตัดเพราะว่ามีบางช่วงที่มันสั้นเกินใช่ไหม
ตัด ลงตัด
ว่าไงคะ เล่นข้างหลังอะเหรอ พี่พีก็ต่อนี้อยู่อะลูกไอ้เธอขี่ตรงข้างหน้าบ้านไม่ได้เหรอ
เอออันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลย ไม่อยู่
พ่ออยู่ในบ้านลูก
พ่อไม่ได้อยู่ในบ้าน ไม่จักรยานจักรยานอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร
นิ้วที่เจ็บอยู่เหมือนเป็นปัญหาไหมลูก
มันหาอะไรอ่ะ
ฮะ ปัญหาในการเล่นอะไรของหนูเนี่ย
ไม่ พอไปเสร็จแล้วก็ต่อครับ มันต้องวัด
อ๋อ เมื่อกี้ที่หนูแม่เห็นหนูวัดข้างในใช่ไหม
อืม
อ๋อ โหแรงไม่มี นิ้วเจ็บ เออ ใช้เท้า เออ มันเบี้ยวหน่อยเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
อื
สบายมากแค่นี้
ม อืม อยู่ข้างใน อ๋อ หนูจะต่ออย่างนี้
ได้อยู่
หืม แม่เห็นเลขอยู่อ่ะ ใช่ไหม
ขอบแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ อ่ะ ทำไงอ่ะ
ออกออกสิครับท่าน จริงๆควรจะมาอย่างนี้หน่อย เกมนี้ เงี้ยล็อกนั่นเลย ถ้าอย่างเงี้ยได้ ตอบผิดจ้า
แล้วทำไงอ่ะ
หนูก็ต้องแก้เลยครับ
ต้องแก้สิครับ ตก
แม่ อันนี้หนูเพื่อน ถ้าหนูวัดให้แม่ แม่ครับหนูต้องลดลดลดลงครับมันจะล้อมหมุนได้
อืม
ให้มันต่ำลงหน่อย
รอดู
ครับครับครับ
แต่มันก็สวยดีนะแต่มันค้างอ่ะแล้วมันก็แหวกออกด้วยท่ออ่ะ
ผม แล้วเดี๋ยวมันก็จะปิ้นซ้ายปิ้นขวา
อ่ะแกรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พ่อคะ เวลาที่สาม
แกรอบที่สาม
หลังแล้ว คุณ คุณต้องการให้มันตรงข้างบน เอาคุณ
ที่จอดจักรยาน
คนละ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  คนละ
กระโดดมาซะแม่กลัวเลย <laughs> นึกว่ามาทำอะไร นวดระวังมันบาดนิ้วเองอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นั่งทำมาตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงใช่ไหม
บ่ายสาม
ตอนนี้บ่ายบ่ายครึ่ง หนูว่านั่งทำมาตั้งแต่เก้าโมง
ตั้งตั้งทำมาตั้งแต่บ่ายสาม
ไม่ใช่ยังไม่ถึงบ่ายสามเลย เอาให้เสร็จเลยเหรอลูก
ได้ครับเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วจอดโชว์เลยนะ
ไม่จ่ายให้ดู
ขอจอดดูหน่อย แต่มันได้ไม่ครบใช่ไหมขาดอีกสองคันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยอดจริง
อือ
อืม เฮ้ยอยากเห็นของจริงแล้ว
แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ไม่เท่า ต้อง ต้องต้องต้องเอาต้องต้องต้อง ต้องต้อง
ควันมากเลย
พายเรือ ตกใจ ตอนแรกเอาเอาเลยทำไมส่งใหญ่จังอะ
ภูมิใจไหมเนี่ย ผลงานแต่ละครั้งที่ทำอ่ะ
แต่นะ
ภูมิใจไหม
ใจครับ
อันแรกขาดอยู่อันนึงรู้ใช่ไหมนะ
ขาดอยู่อัน ขาดอยู่สองอัน
อืม
มาก็ขาด ก็ไม่ดี
โอ้โห มันคืออะไร มันคืออะไร
ที่จอดจักรยา
โอ
น้ หนักอะ เยี่ยมเยี่ยมนั่นเล่นเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเอาจักรยานมาจอดให้ดูหน่อย เฮ้ย ดู
จอดไม่ได้หรอลอยเลยครับท่าน เก่งมาก
อื้อหือ ภูมิใจสินะ โอ้โห พีพี หนูภูมิใจในตัวเองไหมลูก
ภูมิใจเยี่ยมเลย
แม่โคตรภูมิใจในตัวหนูเลย เอ้ย
เสร็จแล้วค่ะที่จอดของผมผมคิดเองทำเองเลยครับ
โอ้โห มันสุดยอดมากเลยนาย
ครับ
แม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยนะลูก โอ้ สุดยอด ดู เป็นระเบียบมากมาย เฮ้ย
เด็กคน
นาย นายพี <laughs> นายพี เล่นอย่างนี้อีกแล้ว ไอ้ที่นิ้วเข้าอะเพราะทำงี้ใช่เปล่า นายพี
ครับ
นายภูมิใจไหมครับ
ใจครับ
ภูมิใจมากไหม
มาครับ
แม่ภูมิใจในตัวหนูนะลูก
เหลือเหลือเหลืออีกกี่คันรู้ไหมเหลืออีกสามคัน
ไม่รู้ครับ อีกสามคันเลยเหรอลูก
เพราะเพราะไอ้หน่วยแม่
ไม่รู้ครับ
มอเตอร์ไซค์พ่ออีกคันหนึ่ง
<laughs> มอไซค์จอดไว้ตรงนั้นแหละ